เอาแล้วขอเปลี่ยนท่านอนแป๊บอึ๊บ <coughs> ดูแลเข้าหมดจริงจังไม่งั้นเราจะโดนคนนิวยำ
มึงจะรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของนิว
แล้วเขามาเงียบตอนนั้นอ่ะโคตรน่ากลัวเลย
ตัวเหี้ยอะไรแหละ
ตอนนั้นเขามาเงียบอ่ะแบบโคตรน่ากลัวเฮ้ยหรือว่าใส่ skin มีดเอ้ยใส่ skin แบบนี้ละ <sighs> เกลียดเลยวะ
อืม เล็ง
ต่อย
ยิงปืนเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เอาไหมเอาไหมเน็ตอ่ะเอาสักหมัดไหม
อืม
เหี้ยเดี๋ยวไปต่อยกับสามบีบี
ไม่ได้ลองปืนมานานแล้วก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นเกมนี้นานอ่ะ
บริษัท ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเข้านะไม่เข้าเลย
เออ
<laughs> โรโนอาโซโล
ถ้าถ้าเห็นว่าแบบไม่ค่อยพูดหรือพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยก็ต้องไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าเราเป็นร้อนในนะครับทุกคน
อืมตอนไหน
ใช่ร้อนในตรงลิ้นเลยสามจุดเลยพูดไม่ชัดเลยตอนนี้เป็นคนใบ้แล้ว
ตอนนอกได้ไหม
แล้วทุกคนทำไมดูเงียบ
เลือดเท่าไหร่เลือด เขาซีเรียสไงเขาเจอความน่ากลัวของตานั้นเขาเงียบเลยเนี่ยเงียบไปหมดเลย
เขาเรียกว่ายมทูตแห่งคอมพิวเตอร์
ไอ้เหี้ยตัวอันตรายของตีเรา
ใช่ จริงอันนี้จริงผม
อาจจะ
ถ้าเปรียบ
ยอมรับเลยว่า
มาเอาชีวิตเราตอนไหนก็ได้
ไอ้ถ้าเปรียบไอ้ในหนังไอ้ไม่ใช่ในหนังในการ์ตูนเรื่อง
ผมยอมรับ
ไอ้คุโรโกะบาสเกตบอลไอ้เหี้ยไอ้นิวน่าจะเป็นคนที่แบบหัวหน้าทีมไอ้เหี้ย นั่นไงกูเห็นมาแล้วไอ้เหี้ย
หายตกใจหมด
อ่าเหี้ยทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไร
จะเอาปืน
เอาทำเหี้ยอะไร
มาส่อง
ไปหา
ไอ้ยี่บ่าย
สู้ไปหาเอานั้นมามาดีกว่านะ หา perk ไอ้เหี้ย
ดาว เนี่ยเวลาแหลกมันก็ไม่หลุดนะมันจะหลุดตอนเน็ตปิงอะ อะไรอ่ะ มันควรจะสลับกันไม่ใช่เหรอ ดีดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ดีก็ได้
เอ่อมันมี perk อยู่แถวนี้กูจำได้เอาไม่ไม่มีเหี้ย
ผมปรับมุมมองคนที่หนึ่งเล่นแล้วกันผมถนัดอย่างเงี้ย งั้นนี่คือเสียเปรียบสุด
เอากูยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆใครคนนี้หรอ
กู
อ่าอ่าไอแอนแอนแอนเพราะว่ามึงอย่าอยู่แถวจะดีกว่านะเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังมุ่งหน้าไปแถว
อ่ะ เอาเหรอกูรู้แล้ว
เอาแล้ว
กูรู้แล้วไปละ กูรู้แล้วกูรู้แล้วใครจ้องจะเอาชีวิตกูอยู่ตอนเนี้ย
ผมจะไม่ยอมไม่ยอม อืมไม่ยอม
กูไม่มี perk เลย มันไม่มี perk เหรอตานี้
เปิร์กเหรอ น่าจะไม่มั้งผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยไม่เจอเลย
แย่ว่ะ
เนี่ย
ชิบหายแล้ว
นัสไนอะ perk ใช่ไหมเดี๋ยวหาให้เปิร์กมี perk อะไร
perk อะไรก็ได้
อ่ะตานี้ไม่เอาเสียงเข้มแล้วเอาเสียงอ่อนอย่างนี้แหละ <laughs> หมดแรงแล้วเจอเด็กปิงเข้าไปสองสามตาโอ้ เฮ้ยเฮ้ยใครสนุกมั่งพี่เอาป่ะเล่นเปล่าสนุก
เล่นน้ำเหี้ยอะไรแบบผิดกฎหมาย
นี่ไงนี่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 อยู่ในบ้านนี่แหละ
เล่นกับแม่มึงเถอะนะ
<laughs> สนุกหรือไข่ปลาวะเนี่ย ไข่ปลาแซลมอนอ่ะ
เออโคตรเหี้ยเลย
พี่อาร์มพี่พี่อาร์มไปเถอะพี่
นี่เนี่ย
พี่
ไอ้
พี่
โอ้โห
มันขึ้นไปแล้วนั่นน่ะมันขึ้นไปแล้วน่ะ
<laughs>
นิวขึ้นมาแล้วนิวขึ้นมาแล้ว
ไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตามแอดนู่นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตามกูแล้วไอ้เหี้ยตามกูแล้ว
ติดติด
ตายกูตาย
พี่อาร์มโดนแน่พี่อาร์มโดนแน่
ว่ารอบ ว่ารอบหน้าแอดเป็นแน่เลย
โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ตามกูไม่เลิกด้วย
เขาเขาเล่นเขาเล็งพี่ไงเขาบอกเขารักพี่เว้ยเออ
รักไอ้เหี้ยอะไรสัตว์อย่ามารักกู
นู่นนู่นไปนู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วอะไรเฮงอะไรเฮง
พี่ตกใจ
เฮงมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เห็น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  พี่กูตกใจแต่เมื่อกี้กูนึกว่าคุณอยู่ข้างบนนะ
ตามกูมาแล้ว มันตามกูมาแล้ว
นอนดมตูดกันอยู่ที่นี่ไอ้เหี้ยสองคนเรา
จ้ะ
ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนสบายใจเฉิบนะพวกมึง
อย่าบอกเขาดิ
โอ้โหแม่งอยู่กันเป็นกองเลยไอ้เหี้ยต้องดูกูโดนวิ่งไล่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหพ่อมึงตาย
ดูดิดูดูเอาแล้วเอาแล้วเหมือนเหมือนนี่เลยอะไอ้อะไรนะสมัยเจอรี่
ตอนเอเจอรี่
โคตรเหี้ยเลย เอ้ย เย้ย
อ่านะเว้ย
แล้ว
เฮ้ยกูลืมเติมเกาะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ลืมไปลืม
วิ่งมาแล้ว
มาวิงมาแวกมาวิงเอ้ยกูขอเพลงนี้ใส่ก็ได้อะมาวิงมาแวกอะ
ไปแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ใครขึ้น
กู
เตรียมรอดนะทุกคน
ไม่รอดแล้วผมจะอยู่อย่างนี้แหละ
มันตามมาแล้ว
อยู่ด้วย
มันตามมาแล้ว
ความเว้ย
มันตามมาแล้วไปแล้ว
พี่ก็เฮ้ย พี่หว่าตกใจมึง
อะไร กูนี่แหละไอ้เหี้ย มึงจะตกใจกูทำไมเนี่ย
ตามไปแล้ว ใครอยู่บนหลังคาระวังโดนนะ
หนี
กูไปแล้ว
เดี๋ยวก็ไม่อัดแม่มเลยแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยเอาฮาที่หมายไว้ป่วงไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตามกูตลอดเลยไอ้เหี้ย
เอาเลย
ไม่อยากจะทำไม
เอาเลย
พี่เขาอยู่ไหนพี่มาหน่อยพี่รู้เปล่าเขาอยู่ไหนมาให้ผมหน่อย
ไม่รู้กูไม่รู้
นี่มึงไม่รู้จริงนี่ว่านิวอยู่ตรง airdrop อ่ะ
อ้าว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วไปแล้ว
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่มึงไม่รู้จริง
มันรู้สึกสบายใจเฉิบเลยแล้วเอ้ย
เด็กน้อยเอ้ย
แล้วไม่ไม่มีใครบอกผมเลยอะเมื่อกี้อะถ้าผมไปถามก็ไม่มีใครบอกอะ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยนี่มาแม่งมันหนังสยองขวัญชัดๆไอ้เหี้ย
ถ้าผมไม่ถามก็ไม่มีใครบอกผมว่าเขาอยู่ข้าง airdrop เมื่อกี้
หันหันหลังมาช่วย
หันหลังมาแล้วเจอโอ้โห
เฮ้ยเขาตามผมอ่ะ ไม่อาจ
อะไร
หนีก่อนอ่ะ
นิวนิวย่อนิวนิวคือย่อแล้ว
ตาย ตาย
อามสวัสดี
จะไม่ยอมตายพี่
ไอ้เหี้ยนี่ก็
อามสวัสดี
ไอ้เหี้ยนี่ก็เหลี่ยมจริงเลยหาที่หลบได้ดี
แห่ง หายหายไปไหนอะเฮ้ยเขาหาย
<laughs> Assassin แล้วมึงเอ้ย
ชิบหายแล้วพี่
เออเดี๋ยวหายวะ
ไอ้เหี้ย Call of Duty กลายเป็น
อยู่ไหนวะ
Assassin แล้วไอ้เหี้ย
ไป ไป
แอดแอดแอด
ฮะ
เอ้ยอยู่มันอยู่ที่มึงแอดไป
เพราะผมคือ
โอ้โหอยู่ใกล้กูด้วยไอ้เหี้ย กูวิ่งผ่านหน้าแบบชิวๆเลยไอ้เหี้ย
เอาละเอานิวเปลี่ยนเอานิวเปลี่ยนเป้าหมายฮะนิวเอาไปไหนฮะ นิวเปลี่ยนเป้าหมาย
ไปหาพี่อาร์มไง หาพี่อาร์มไง
ไม่ไม่ไม่มันนิแอดหลุดแล้ว แอดหลุดออกจากนิวแล้ว
อ้าวแล้วใครอะเมื่อกี้
<laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เบอร์เบอร์สี่อะ
อาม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 
อยู่อย่างนี้แหละคลิปนี้ไม่ต้องทำอะไรอะนั่งโง่อย่างนี้แหละเอาคอยดูทุกคน <laughs>
เออ เออ เออไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีคนล่อพี่นิวหาผมเชื่อปะ
เฮ้ยนิวนิวเฮ้ยนิวอยู่นี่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 
อ๋อ
ไม่ต้องไป mark พี่
อ๋อ
เขาไม่เห็นหรอก
อ๋อ
แต่เราอะเห็นนี่ไง
<laughs> หน้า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 
น่านอะไรน่านเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เอาแล้วนิวเห็นแล้วนิวเห็นแล้ว นิวเห็นแล้ว
เห็นอะไรอ่ะเห็นพี่เพชรพี่อาร์มใคร
เห็นกูเนี่ยมั้ง
วิ่งย่อมาแล้ววิ่งย่อมาแล้วมาแล้ว
โซนนี้จะเห็นพี่อาร์มแล้ว เด็กแว้นก็แว้นจังเลยเดี๋ยวกูก็เอาระเบิดยัดคอแม่ง
ตอนนี้นิวเขาวิ่งไปทาง airdrop กันแล้วนะ
อันนี้นะพี่
เออกูเห็นมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ผมจะอยู่อย่างนี้แหละผมจะอยู่ให้ทุก
ไม่ไม่นิวไปเก็บ airdrop airdrop ใหม่ที่เพิ่งร่วงเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ตอนไหนพี่
อ๋อ
mark หน่อย ไอ้แบบปลอดภัย
กูรู้แล้ว airdrop ไหน
โอเค thank you ฮะ ผมจะเป็นพี่นิวสอง
แล้วไข่มันอยู่ตั้งห่างไกลเลยนะ
ผมไงจะใครล่ะพี่เมื่อกี้นั่งทอดล้อกับแอปอัดคลิปอยู่ว่ามึงจะหลุด
ไม่
<laughs>
ตอนเนี้ยไม่มีไม่มีใครอยู่แถวนิวแต่กลัวเห็น
ทำสะดวกแล้วบอยเย่
กูอยากให้มันไล่มึงจริงๆไอ้เหี้ย
เอาแล้ว เอาแล้วจะปะกันไหมจะปะกันไหม
พูดไปดิ เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์
เนี่ยมึงมึง เนี่ยมึงเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
กูอยู่ตรงนี้กูเห็นทุกอย่าง
เห็นตัว มันตัวไปแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว วิ่งเลย
พี่พี่พี่ พี่แล้ว
กูอยู่ตรงนี้กูเห็นทุกอย่าง
พี่ปีนขึ้นมาดิ
เออกูวิ่งตามไอ้เหี้ยอาร์มกัน
เฮ้ย
ปีนขึ้นมาเลย
นิวนิวตอนนี้นิวขึ้นมันขึ้นบันไดแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไข่มันเปิด <laughs> อะไรวะ
บ้านเกิดแล้วเอา
อืม
หึ
ไม่อัดในตาเนี้ยเอาไม่อัดละมาอยู่อย่างเงี้ยแหละเอา คนนิวจะไม่มีวันเป็นผมอีกเออ
วงวง วงแรงวงแรง เออ
เออ เออ ชิบหายแล้วพี่เออเออ ไอตาที่ผมแต๋วแตกไม่ได้อัดนะเมื่อกี้เสียดายว่ะแม่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันก็มาจังเลยแต่เขามาก็ตายหมดนี่นะพี่รู้ตัวปะเนี่ย อ่าอ่าอ่าเอาปิดอีกเปิดสิพี่เอ้าชิบหาย
กูว่าตายยกแก๊งแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
<laughs> คือถ้าเขามาผมก็มอบแค่นั้นแหละเออผมคนดีจะตายนะฮะ
ดีผมมาดิ โอ้โหถือบล็อกมาเลย โอ้โหกูโดน
ว่าอะไรพี่
กูโดนเผา เออ
พี่มีเกิดพี่เชื่อผม
มันไม่ให้กูเกิดอ่ะดิไอ้เหี้ยไหวกูได้กูได้กูได้หาแน่ๆตาต่อไป โอ้
อ๋อ เอ้าอะไรอ่ะ
เอา
เขาโดนระเบิดตัวเองตายเหรอ
เออเออ
ไม่อาร์มมันยิง
อ๋อ
อาร์มยิง
อ๋อก็ยิงได้ด้วยเลย
ไอ้อาม
ไม่ได้
อ้าว
ก็ยิงกับพี่อะไรอ่ะ
กด <laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีนแล้ว
ยิงกับเหี้ยอะไร